สวัสดีอาจารย์ที่เคารพทุกท่านนะครับ วันนี้กระผมจะมานำเสนอโครงงาน ระบบการสนับสนุนการเรียนการสอนภาคปฏิบัติ วิชาการเขียนโปรแกรมเว็บครับ ซึ่งประกอบไปด้วย บทที่ หนึ่ง Introduction แนะนำตัวผู้จัดทำและอาจารย์ที่ปรึกษา ที่มาและความสำคัญ วัตถุประสงค์ของโปรเจกต์ และแนะนำเครื่องมือการใช้ครับ ต่อมาบทที่ สอง การรวบรวมความต้องการของระบบ สาม หลักการทำงานของระบบโดยรวม สี่ ทดสอบและใช้งานระบบเบื้องต้นหรือ Demo นะครับ และสุดท้ายการสรุปผลประโยชน์ที่ได้รับ และแนวทางการพัฒนาในภาคการศึกษาถัดไปครับ เริ่มต้นจากแนะนำตัวผู้จัดทำและอาจารย์ที่ปรึกษา กับผม นายวชิรวิทย์ วรารักษ์ รหัสนักศึกษา ห้าเก้าศูนย์เจ็ดศูนย์หนึ่งห้าศูนย์ เป็นผู้จัดทำครับ อาจารย์ที่ปรึกษาโครงงาน ผู้ช่วยศาสตราจารย์ ดอกเตอร์บัณฑิต ฐานะโสพลครับ ที่มาและความสำคัญนะครับ เนื่องด้วยสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า ที่ยังคงระบาดอยู่ในปัจจุบันทำให้ทางสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบัง ต้องจำกัดผู้ที่เข้ามาติดต่อ หรือปิดการให้บริการอาคารต่างๆ ซึ่งคณะเทคโนโลยีสารสนเทศก็ได้รับผลกระทบไปด้วยครับ จึงต้องมีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ และถึงแม้ทางคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ จะมีช่องทางออนไลน์อยู่แล้ว แต่ยังตอบสนองความต้องการของอาจารย์ผู้สอนได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควรครับ ในรายวิชาการเขียนโปรแกรมเว็บ ปัจจุบันนั้นได้มีการจัดการเรียนการสอนออนไลน์ขึ้น ตามสถานการณ์ของโรคโควิด สิบเก้า ในข้างต้น แต่แพลตฟอร์มออนไลน์ที่ใช้นั้นมีอยู่ค่อนข้างหลากหลาย ไม่เป็นอันหนึ่งอันเดียวกันเท่าที่ควร ทำให้อาจเกิดความสับสนในการใช้งานแก่อาจารย์ผู้สอน และผู้ช่วยในรายวิชาการเขียนโปรแกรมเว็บได้ครับ วัตถุประสงค์ของโปรเจกต์นะครับ เพื่อสนับสนุนการสอนในรายวิชาการเขียนโปรแกรมเว็บ รูปแบบออนไลน์ได้อย่างครบถ้วน ตรงตามความต้องการของอาจารย์ผู้สอนให้ได้มากที่สุด เพื่ออำนวยความสะดวกในการจัดการสอนรายวิชาการเขียนโปรแกรมเว็บในรูปแบบออนไลน์ ให้เท่าทันตามสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่มีการจำกัดจำนวนบุคคลในสถานที่ต่างๆ และการกักตัว เพื่อไม่ให้มีการแพร่ระบาดมากขึ้นกว่าที่เป็นอยู่ในปัจจุบันครับ เพื่อการศึกษาการใช้งานเทคโนโลยีเว็บแอปพลิเคชันในทางการศึกษาให้มีประสิทธิภาพ และตรงตามความต้องการของผู้ใช้งานมากที่สุดครับ เครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนา เครื่องมือที่ใช้ในการพัฒนา ภาษาหลักที่ใช้ในการเขียนโปรแกรมก็คือภาษา JavaScript โดยใช้ผ่านโมดูล Node และ Express.js ในส่วนของ Editor ที่ใช้ในการเขียนโปรแกรม ผมเลือกใช้ Visual Studio Code ครับ เนื่องจากตัว Visual Studio Code นั้นมีส่วนเสริมหรือ Extension ให้เลือกใช้ค่อนข้างมาก ซึ่งช่วยอำนวยความสะดวกในการเขียนโปรแกรมได้เป็นอย่างดีครับ ในส่วนการตกแต่งเว็บแอปพลิเคชันนั้น ผมเลือกใช้ Bulma ซี เอส เอส เพราะมีความยืดหยุ่นในการใช้งานทั้งในรูปแบบของ พี ซี หรือ Desktop และ Mobile หรือ Smartphone ครับ สุดท้ายในส่วนของฐานข้อมูลที่ใช้เก็บข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับตัวเว็บแอปพลิเคชัน ผมเลือกใช้ MySQL Module ครับ เพราะง่ายต่อการจัดการข้อมูลและสะดวกในการใช้งานครับ ในบทถัดมาคือการรวบรวมความต้องการของระบบครับ เนื่องจากสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคโควิด สิบเก้า ที่กำลังเป็นอยู่ณปัจจุบัน ผมได้ทำการศึกษาเว็บแอปพลิเคชันตัวอย่าง เช่น เว็บ eJudge ของทางสถาบัน และเว็บ ไอ ที On Learn ของคณะเทคโนโลยีสารสนเทศ พร้อมกับสอบถามทางอาจารย์ผู้สอนด้วยว่าในสถานการณ์ปัจจุบันนั้น ต้องมีการปรับเปลี่ยนการสอนอย่างไรบ้าง และได้พบว่าตัวอาจารย์ผู้สอนนั้นต้องแบกรับภาระเพิ่มขึ้น จากการที่ต้องคอยกระจายข้อมูลข่าวสาร และข้อมูลการสอนไปยัง community ต่างๆ ที่อาจารย์ผู้สอนได้สร้างขึ้นมา ให้นักศึกษาได้รับทราบ ซึ่งอาจเกิดความคลาดเคลื่อน และความสับสนในการรับทราบข้อมูลได้ จากการรวบรวมข้อมูลสถานการณ์ปัจจุบันที่ได้กล่าวไปแล้วนั้น จึงได้ความต้องการของระบบดังนี้ การประกาศและจัดการข้อมูลข่าวสารในรายวิชาการเขียนโปรแกรมเว็บ การเผยแพร่เนื้อหาการสอนและแบบฝึกหัดในรายวิชาการเขียนโปรแกรมเว็บ การรับข้อมูลแบบฝึกหัดที่ตอบแล้วของนักศึกษาเข้าสู่ระบบเว็บแอปพลิเคชัน การดูและนำข้อมูลคะแนนแบบฝึกหัดมาใช้ในการประเมินเกรดแก่นักศึกษา อาจารย์และผู้ช่วยแสดงความคิดเห็นต่อการทำแบบฝึกหัดแก่นักศึกษา อาจารย์จัดการเนื้อหาและแบบฝึกหัดในรายวิชาการเขียนโปรแกรมเว็บ อาจารย์เลือกปีการศึกษา และภาคการศึกษาที่ต้องการจัดการในเว็บแอปพลิเคชัน อาจารย์ผู้สอนอัปโหลดข้อมูลรายชื่อนักศึกษาในแต่ละภาคการศึกษาครับ ถัดมาจะเป็นหลักการทำงานของระบบโดยรวมนะครับ จากความต้องการของระบบที่ได้รับมา ผมได้ทำการออกแบบ Use Case Diagram เพื่อแสดงถึงฟังก์ชันที่ตัวเว็บแอปพลิเคชันนี้สามารถทำได้ ประกอบไปด้วย การดูข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับรายวิชาการเขียนโปรแกรมเว็บ กับการจัดการข้อมูลข่าวสารนั้นๆ การดูและจัดการข้อมูลเนื้อหา การสอนกับแบบฝึกหัดที่มอบให้แก่นักศึกษา การดูข้อมูลคะแนนแบบฝึกหัดของนักศึกษาแต่ละคน พร้อมด้วยการดึงข้อมูลคะแนนแบบฝึกหัด เพื่อใช้ในการเกรดแก่นักศึกษา การดาวน์โหลดข้อมูลแบบฝึกหัดและเฉลย การอัปโหลดข้อมูลรายชื่อนักศึกษาที่ได้ลงทะเบียนเรียน ในรายวิชาการเขียนโปรแกรมเว็บเข้าสู่ระบบ การดูแลจัดการผู้ใช้งานภายในระบบ โดยเราจะแบ่งผู้ใช้งานออกเป็น สาม ส่วนนะครับ คือนักศึกษา ผู้ช่วยในรายวิชาการเขียนโปรแกรมเว็บ หรือ ที เอ และอาจารย์ผู้สอนครับ ซึ่งอาจารย์ผู้สอนนั้นสามารถทำได้ทุกอย่างภายในระบบ นั่นก็คือสามารถใช้งานฟังก์ชันทุกฟังก์ชันที่มีในเว็บแอปพลิเคชันนี้ได้ ส่วน ที เอ หรือผู้ช่วยนั้นสามารถทำได้ยกเว้นการอัปโหลดรายชื่อนักศึกษาเข้าสู่ระบบ การดึงข้อมูลคะแนน และการดูแลจัดการผู้ใช้งานภายในระบบครับ ส่วนนักศึกษานั้นสามารถทำได้เพียงการดูข้อมูลข่าวสาร เนื้อหาการสอน และแบบฝึกหัด การดาวน์โหลดข้อมูลแบบฝึกหัดกับเฉลย สุดท้ายคือการดูคะแนนแบบฝึกหัดของตนในแต่ละสัปดาห์เท่านั้นครับ ซึ่งจากที่ได้กล่าวไปในข้างต้นนั้น กระผมได้คิดว่าเพียงเท่านี้ก็เพียงพอแล้วในการใช้งานสำหรับนักศึกษา ผู้ช่วยและอาจารย์ผู้สอนครับ โดยแต่ละส่วนนั้นจะมีฐานข้อมูลที่เก็บข้อมูลไว้อย่างสัมพันธ์กันดังนี้ ส่วนของฐานข้อมูลนะครับ โดยหลักแล้ว จะมีการดึงข้อมูลเป็นหลักมาจากตารางปีการศึกษา ซึ่งตารางปีการศึกษานั้น จะเก็บข้อมูลที่เกี่ยวกับปีการศึกษาทั้งหมด และเทอมที่มีในการเรียนในรายวิชาการเขียนโปรแกรมเว็บ เพื่อให้ได้ข้อมูลของนักศึกษา เนื้อหาการสอน ข่าวสาร และแบบฝึกหัด ได้ตรงตามความต้องการในแต่ละปีการศึกษา โดยแต่ละตารางจะมีการเก็บข้อมูลดังนี้ ตารางสัปดาห์ เป็นตารางที่เก็บข้อมูลสัปดาห์ทั้งหมด ที่มีในการเรียนวิชาการเขียนโปรแกรมเว็บ ซึ่งสัมพันธ์กันกับตารางข่าวสาร ซึ่งตารางข่าวสารนั้น จะเป็นตารางที่เก็บข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับข่าวสารทั้งหมด ซึ่งจะสัมพันธ์กัน โดยในแต่ละสัปดาห์นั้นจะมีข่าวสารที่ไม่เหมือนกัน เพื่อลดความสับสนในการประกาศข่าวสารและการจัดการ ซึ่งผู้ที่สามารถจัดการและดูแลข้อมูลข่าวสารได้ ก็คือแอดมิน ซึ่งแอดมินนั้นก็คือผู้ใช้งานภายในระบบหรือเจ้าหน้าที่ ที่คอยทำหน้าที่จัดการและดูแลข้อมูลต่างๆภายในระบบ Class Material เป็นตารางที่เก็บข้อมูลเกี่ยวกับเนื้อหาการสอนทั้งหมดที่มีอยู่ภายในรายวิชาการเขียนโปรแกรมเว็บในแต่ละปีการศึกษา ซึ่งมีความสัมพันธ์กันกับตารางสัปดาห์ โดยในแต่ละสัปดาห์นั้นจะมีเนื้อหาการสอนที่ไม่เหมือนกัน พร้อมด้วยความสัมพันธ์กับตารางแอดมิน เนื่องจากแอดมินนั้นสามารถจัดการข้อมูลเนื้อหาการสอนได้หลายคนภายในเนื้อหาหนึ่งเนื้อหาการสอน ซึ่ง Class Material จะมีความสัมพันธ์กับตารางย่อยดังนี้ Class Material Project Example เป็นตารางย่อยของ Class Material ที่ทำหน้าที่เก็บข้อมูลโปรเจกต์ตัวอย่างในแต่ละเนื้อหาการสอนในแต่ละสัปดาห์นั้นๆ Class Material File เป็นตารางย่อยของ Class Material ที่ทำหน้าที่เก็บข้อมูลไฟล์เอกสารประกอบการสอนต่างๆ ในแต่ละสัปดาห์นั้นๆ Class Material Video Link เป็นตารางย่อยของ Class Material ที่ทำหน้าที่เก็บข้อมูลลิงก์วิดีโอประกอบการสอนในแต่ละสัปดาห์นั้นๆ ต่อมาเป็นตารางแบบฝึกหัดหรือ Exercise ซึ่งทำหน้าที่เก็บข้อมูลที่เกี่ยวกับแบบฝึกหัดทั้งหมดในแต่ละสัปดาห์ ซึ่งมีความสัมพันธ์กับตารางสัปดาห์ในหรือก็คือใน หนึ่ง สัปดาห์สามารถมีแบบฝึกหัดได้หลายข้อ ซึ่งส่วนที่ทำหน้าที่ในการเก็บข้อมูลคำถามในแบบฝึกหัดนั้นก็คือตาราง Exercise Question ซึ่งเป็นตารางย่อยของ Exercise ที่ทำหน้าที่เก็บข้อมูลคำถามในแต่ละสัปดาห์ของแบบฝึกหัด ที่มีทั้งหมดภายในรายวิชาการเขียนโปรแกรมเว็บครับ และยังมีความสัมพันธ์กับตารางคะแนนหรือ Score ที่ทำหน้าที่เก็บข้อมูลคะแนนทั้งหมดของแบบฝึกหัด และข้อมูลคะแนนแบบฝึกหัดของนักศึกษาแต่ละคนไว้ด้วยกัน ซึ่งตาราง Student นั้นเป็นตารางที่เก็บข้อมูลเกี่ยวกับนักศึกษาทั้งหมด อาทิเช่น รหัสนักศึกษา ชื่อจริง นามสกุล อีเมล และ section ในการเรียน โดยความสัมพันธ์ของฐานข้อมูลเหล่านี้นั้น จะเป็นตัวช่วยในการดึงข้อมูลมาใช้ได้อย่างถูกต้อง ซึ่งโดยหลักแล้ว จะมีหลักมาจากตารางปีการศึกษาครับ ต่อมาจะเป็นการแสดงตัวอย่าง Mock-up ของตัวเว็บแอปพลิเคชันที่ได้พัฒนาขึ้นมานะครับ โดยมีรายละเอียดภายในตัวเว็บแอปพลิเคชันดังนี้ เมื่อทำการเข้าสู่เว็บแอปพลิเคชันของเราแล้ว จะเริ่มต้นด้วยหน้าเข้าสู่ระบบ โดยผู้ใช้งานจะต้องทำการกรอก username และ password หรือทำการกรอกข้อมูลชื่อผู้ใช้งานและรหัสผ่าน เพื่อทำการเข้าสู่ระบบต่อไป โดยจะอ้างอิงจากฐานข้อมูลแอดมินที่ได้กล่าวไปในข้างต้นครับ เมื่อเข้ามาภายในระบบแล้ว ตัวเว็บแอปพลิเคชันของเรานั้น จะสามารถทำการดูข้อมูลข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับในรายวิชาการเขียนโปรแกรมเว็บทั้งหมด และยังสามารถทำการเพิ่มข้อมูลข่าวสารเข้าไปในระบบ หรือทำการแก้ไขและลบได้ ซึ่งในฟังก์ชันนี้ผู้ที่สามารถทำได้มีเพียงผู้ที่เป็นเจ้าหน้าที่ภายในระบบ หรือแอดมินเท่านั้น โดยการเพิ่มข่าวสารนั้น ผู้ใช้งานจะต้องทำการเพิ่ม หัวข้อข่าว สัปดาห์ที่ต้องการเพิ่ม และเนื้อหาข่าวสารทั้งหมดที่ต้องการ ส่วนการแก้ไขนั้นก็สามารถทำการแก้ไขได้ โดยการแก้ไขเนื้อหาข่าวสารที่ต้องการ เมื่อทำการแก้ไขเสร็จแล้ว ให้ทำการบันทึก เพื่อทำการบันทึกข้อมูลที่แก้ไขแล้วเข้าสู่ระบบ หากต้องการลบข้อมูลข่าวสารสามารถทำได้ ผ่านทางปุ่มลบทางด้านขวานี้ ต่อไปจะเป็นหน้าเนื้อหาการสอนนะครับ ภายในเนื้อหาการสอนในแต่ละสัปดาห์ที่มีในการเรียนภายในรายวิชาการเขียนโปรแกรมเว็บนั้นจะประกอบด้วยวิดีโอประกอบการสอน ลิงก์ของวิดีโอเพิ่มเติมจาก YouTube ไฟล์เอกสารประกอบการสอนในแต่ละสัปดาห์ ไฟล์โปรแกรมตัวอย่าง พร้อมด้วยคำอธิบายประกอบการสอนในแต่ละสัปดาห์นั้นครับ ต่อไปจะเป็นหน้าตาแบบฝึกหัด ในหน้าแบบฝึกหัดแต่ละสัปดาห์นั้นจะประกอบไปด้วยคำอธิบาย รูปภาพประกอบแบบฝึกหัด ลิงก์ GitHub แบบฝึกหัดพร้อมเฉลย และตารางคำถามที่มีในแบบฝึกหัดนั้นๆ ซึ่งจะมีความแตกต่างกันออกไปในแต่ละสัปดาห์ ต่อไปเป็นส่วนแก้ไขเนื้อหาการสอน ในส่วนการแก้ไขเนื้อหาการสอนนั้น เจ้าหน้าที่ภายในระบบสามารถทำการเพิ่มลิงก์วิดีโอที่ต้องการ ได้ตามที่ต้องการ เพิ่มเอกสารประกอบการสอน เพิ่มไฟล์โปรแกรมตัวอย่าง ที่ใช้ในการประกอบการสอนนั้นๆ พร้อมด้วยเขียนคำอธิบายประกอบด้วย ต่อไปการแก้ไขแบบฝึกหัด ในส่วนการแก้ไขแบบฝึกหัดนั้น จะมีการเขียนคำอธิบายประกอบแบบฝึกหัดนั้น การอัปโหลดรูปประกอบแบบฝึกหัด การเพิ่มลิงก์ GitHub แบบฝึกหัดนั้น การเพิ่มลิงก์ GitHub เฉลยแบบฝึกหัด พร้อมด้วยการตั้งวันที่ เพื่อแสดงลิงก์การเฉลยแบบฝึกหัด ในวันที่เราต้องการได้ พร้อมกับการเพิ่มคำถามในแบบฝึกหัดนั้น ต่อไปเป็นส่วนการเลือกปีการศึกษาและเทอม เพื่อให้ได้ข้อมูลตรงตามความต้องการ ว่าอาจารย์ผู้สอนต้องการดูข้อมูลภายในปีการศึกษา อะไรและเทอมไหน ต่อไปเป็นส่วนการดูคะแนนแบบฝึกหัด การดูคะแนนแบบฝึกหัดสามารถทำได้โดยการเลือกสัปดาห์ที่ต้องการและทำการกดดูคะแนน และระบบจะทำการแสดงข้อมูลคะแนนแบบฝึกหัดของนักศึกษาเป็นรายคนออกมา และหากผู้ใช้งานเป็นเจ้าหน้าที่ภายในระบบนั้น สามารถทำการดึงข้อมูลคะแนนเหล่านี้ออกมาในรูปแบบของไฟล์ Excel ได้ตามที่ต้องการ ว่าจะดึงข้อมูลออกมาเฉพาะสัปดาห์ที่เราต้องการ หรือดึงข้อมูลทั้งหมดออกมาในรูปแบบของไฟล์ Excel ได้ครับ ต่อไปเป็นส่วนการให้คะแนน การให้คะแนนแบบฝึกหัดแก่นักศึกษานั้น จะประกอบไปด้วย การเลือกสัปดาห์และ section ที่ต้องการ เมื่อทำการเลือกแล้ว ระบบจะทำการแสดงข้อมูลรหัสนักศึกษา พร้อมด้วยสถานะการให้คะแนนว่ามีการให้คะแนนครบถ้วนแล้วหรือไม่ เมื่อต้องการให้คะแนนแก่นักศึกษาคนใด ก็สามารถทำได้โดยการกดให้คะแนน และภายในหน้าการให้คะแนนแก่นักศึกษานั้นจะประกอบไปด้วย การใส่คะแนนในแบบฝึกหัดแก่นักศึกษาที่ต้องการ ว่าต้องการให้คะแนนเท่าไหร่ในแบบฝึกหัดไหน การใส่ความคิดเห็นของเจ้าหน้าที่ต่อนักศึกษาในการทำแบบฝึกหัดนั้นๆ และการแสดงความคิดเห็นของอาจารย์ต่อนักศึกษาในการทำแบบฝึกหัดนั้นๆ ได้ครับ ต่อไปในส่วนของรายชื่อนักศึกษา ในส่วนรายชื่อนักศึกษานั้น เป็นการแสดงรายชื่อนักศึกษาทั้งหมดที่ได้ลงทะเบียนเรียนในรายวิชาการเขียนโปรแกรมเว็บ ในแต่ละปีการศึกษา ซึ่งเราสามารถเลือกดูได้ตามปีการศึกษา เทอม และ section ที่ได้ทำการเลือกไว้ในฟังก์ชันของการเลือกปีการศึกษาและเทอม โดยระบบจะแสดงข้อมูลของนักศึกษาทั้งหมด ที่ได้ลงทะเบียนเรียนภายในวิชาการเขียนโปรแกรมเว็บที่มี อาทิ รหัสนักศึกษา ชื่อจริง นามสกุล และอีเมลครับ และยังสามารถอัปโหลดรายชื่อนักศึกษาเพิ่มเติมได้ในปีการศึกษาที่เราต้องการ ซึ่งฟังก์ชันนี้ผู้ที่สามารถทำได้มีเพียงอาจารย์ผู้สอนเท่านั้นครับ ต่อไปการจัดการดูแลผู้ใช้งาน ในส่วนนี้จะมีเพียงอาจารย์ผู้สอนเท่านั้นที่สามารถใช้งานได้ โดยการจัดการผู้ใช้งานนั้นจะประกอบไปด้วย การเพิ่มเจ้าหน้าที่เข้าไปในระบบเพิ่มเติม หรือก็คือการเพิ่ม จี เอ เข้าไปในระบบครับ และการจัดการข้อมูล โดยจะมีการแก้ไขข้อมูล เช่น การแก้ไขข้อมูลชื่อผู้ใช้งาน ชื่อจริงและนามสกุล พร้อมด้วยการลบข้อมูลผู้ใช้งานที่ไม่จำเป็นออก บทถัดมาจะเป็นบทสรุปนะครับ การสรุปผลจากการทำงาน ผู้จัดทำได้ทำการสืบค้นข้อมูลที่เกี่ยวข้องกับการสร้างเว็บแอปพลิเคชัน การเก็บความต้องการของระบบ ออกแบบแผนภาพการทำงาน ออกแบบ Use Case Diagram ออกแบบฐานข้อมูล ออกแบบหน้าตาของเว็บแอปพลิเคชัน พัฒนาตัวเว็บแอปพลิเคชันเบื้องต้น จนได้เว็บแอปพลิเคชันที่สามารถทำงานได้ตามความต้องการบางส่วน คือ สามารถจำแนกผู้ใช้งานได้ว่าเป็นเจ้าหน้าที่ดูแลระบบหรือนักศึกษา สามารถเขียน แก้ไข ลบ และเพิ่ม ข่าวที่เกี่ยวข้องกับรายวิชาการเขียนโปรแกรมเว็บในระบบ สามารถเพิ่ม แก้ไข และลบผู้ใช้งานในระบบได้ มีการเชื่อมต่อฐานข้อมูลในการใช้งานส่วนต่างๆของระบบได้อย่างเหมาะสม สามารถแสดงหน้าตาของเว็บแอปพลิเคชันทั้งหมด ได้ตรงตามความต้องการของอาจารย์ผู้สอน ในรายวิชาการเขียนโปรแกรมเว็บครับ ประโยชน์ที่ได้รับจากการทำโปรเจกต์ ผู้จัดทำได้ทักษะเพิ่มพูนความรู้ความเข้าใจในการพัฒนาเว็บแอปพลิเคชัน และได้ใช้ความรู้ที่ศึกษามาให้เกิดประโยชน์ผ่านการพัฒนาระบบครับ ผู้ใช้งานสามารถจัดการข้อมูลต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับรายวิชาการเขียนโปรแกรมเว็บได้อย่างสะดวก รวดเร็ว และลดความผิดพลาดในการทำงานของผู้ใช้งาน หรือ Human Error ได้ในระดับหนึ่งครับ สุดท้ายคือแนวทางการพัฒนา แนวทางการพัฒนาในภาคการศึกษาถัดไปคือ ศึกษาการเขียนเว็บแอปพลิเคชันด้วยภาษา JavaScript ผ่านโมดูล Express.js ให้มีความเชี่ยวชาญมากขึ้น เรียนรู้การเชื่อมต่อฐานข้อมูลผ่านโมดูล MySQL ให้สามารถทำตามความต้องการของอาจารย์ผู้สอนได้อย่างครบถ้วนยิ่งขึ้น ตกแต่งหน้าตาส่วนต่างๆของเว็บแอปพลิเคชัน ให้มีความสวยงามและสมบูรณ์มากยิ่งขึ้น ด้วยโมดูล Bulma ซี เอส เอส และทำการเพิ่มฟังก์ชันเข้าไปในระบบเพิ่มเติมให้สมบูรณ์ ได้แก่ การจัดการเนื้อหาการสอน และแบบฝึกหัดที่เกี่ยวข้องกับรายวิชาการเขียนโปรแกรมเว็บ การให้ข้อมูล การให้คะแนนแก่นักศึกษา ภายในระบบกับการดึงเอาข้อมูลคะแนนมาใช้ในการเกรดแก่นักศึกษา การเลือกปีการศึกษาและเทอมที่ต้องการใช้งานในระบบ อาจารย์และผู้ช่วยแสดงความคิดเห็นต่อการทำแบบฝึกหัดแก่นักศึกษา อาจารย์ผู้สอนอัปโหลดข้อมูลรายชื่อนักศึกษาในแต่ละภาคการศึกษาครับ ขอจบการรายงานแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณครับ